วันนี้เราก็จะมาทำเมนูผัดคะน้าหมูนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ใครๆก็สามารถทำได้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำผักมาล้างนะคะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็จะนำผักมาหั่นนะคะ พอเราหั่นผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อหมูของเรามาล้างทำความสะอาดอีกครั้งค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะล้างสองน้ำนะคะ พอเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะมาทอดไข่ดาวกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ เราจะตั้งจนกว่าไฟจะร้อนนะคะ แล้วก็ตีไข่ลงไปค่ะ ถ้าเกิดว่าไฟไม่ร้อนนะคะ ไข่ก็อาจจะติดกระทะได้ค่ะ และนี่ก็เป็นไข่ดาวที่เราทอดสุกแล้วค่ะ สำหรับน้ำมันที่เหลือนะคะ เราก็จะเก็บไว้ไปทำผัดต่อค่ะ ขั้นตอนการผัดก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะนำพริกกระเทียมมาโขลกค่ะ เราจะโขลกพอหยาบให้ได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะด้วยไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันที่เหลือลงไปค่ะ ตามด้วยพริกกระเทียมที่เราโขลกเสร็จแล้ว เราจะผัดจนกว่าจะได้กลิ่นหอมของพริกกระเทียมนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกค่ะ พอเนื้อหมูของเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ผักคะน้าลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ พอเราใส่ทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็จะผัดให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็มาชิมรสชาติกันเลยค่ะ พอได้รสชาติที่เราชอบแล้ว เราก็จะใส่พริกไทยลงไปค่ะ ในส่วนของพริกไทยก็ช่วยเพิ่มความหอมและรสชาติให้กับอาหารของเราค่ะ สำหรับใครที่ไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ และผัดคะน้าหมูของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน